โปรเจกต์นี้ก่อนครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นการได้ทำงานกับพี่บอยครั้งแรกนะคะ ในฐานะผู้กำกับกับนักแสดงนะคะก็รู้สึกแบบตอนแรกก็เกรงเหมือนกันไม่รู้ว่าเราจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยช่วงแรกๆที่เข้าฉากก็มีแบบพูดบทผิดจำบทไม่ได้อะไรเงี้ยก็มีแบบมีกังวลแต่ว่าพี่บอยเขาก็จะคอยแบบคอยช่วยแล้วก็คอยทำให้มั่นใจเสมอค่ะว่าสิ่งที่เรากำลังทำงานอยู่อ่ะมันถูกต้องแล้วมันก็ตรงอย่างที่เขาอยากได้อย่างเงี้ยค่ะก็ถือเป็นการทำงานที่แบบเป็นประสบการณ์ใหม่ที่พี่รู้สึกสนุกมากแล้วก็แบบโอเคเราอาจจะเคยได้ยินว่าพี่บอยดุอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคะแต่พอทำงานด้วยจริงๆแล้วความดุของเขามันแบบมันช่วยเราเยอะมากค่ะ
แสดงว่าสมคำร่ำลือ
ก็ <laughs> ก็ตอนนั้นก็อาจจะโดนดุน้อยน้อยนิดนึงอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะค่อนข้างแบบเข้มงวดเหมือนกันเวลาที่ในแต่ละฉากถ้าเกิดว่ามันเหมือนมันยังไม่ได้ถึงสิ่งที่เขาอยาก ให้เราทำอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเขาจะไม่ปล่อยเขาก็จะต่อให้เป็นเราเนี่ยก็ต้องทำแล้วทำอีกอะไรเงี้ยค่ะหรือบางทีแบบ ฉากที่มันยากเราเล่นไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็จะเดินกลับมาเหมือนคุยกับเราให้เราแบบเข้าใจง่ายขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ารู้สึกดีใจที่ได้ทำเพราะจริงๆตอนแรกมันก็กังวลเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะมันจะได้ไหมน่าจะดูเป็นพี่สาวหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าพอเราอ่านเรื่องแล้วว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องของ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ ดันมีลูกตอนที่มันไม่พร้อมตั้งแต่เด็กมากอะไรเงี้ยค่ะแล้ววันหนึ่งอะ ตัวของสกายซึ่งรับบทโดยบอสนะคะเขากลับมาทำตามความฝันของเขาซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันเป็นแผลในใจเราอะแล้วเราไม่อยากให้เขาทำเพราะเราแบบไม่อยากจะต้องสูญเสียอีกอะไรเงี้ยมันก็จะมันพอเราอ่านเรื่องแล้วรู้สึกมันมีความแบบมันมีความดราม่ามันมีความเฮ้ย คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มันมีลูกตอนที่แบบมันไม่พร้อมแล้วก็ชีวิตมันยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีหลาย part มันก็เลยอ่ะโอเคลองทำดูแล้วก็พอเป็นพี่บอยกำกับด้วยเราก็อยากทำแล้วก็ออกมารู้สึกว่าแบบดีใจที่ได้เล่นโปรเจกต์นี้ค่ะ
แสดงว่าตอนแรกพี่โดเองก็กังวลว่าแบบ นึกภาพไม่ออกว่าการแบบเป็นแม่ว่า
ลูก20อ่ะ <laughs> คือลูกอายุครึ่งหนึ่งของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบมันยากนิดนึงตรงที่ว่าพอคนไทยเราจะมีสรรพนามใช่ป่ะคะว่า
เออ
แม่พี่ น้า
เออ
อะไรอย่างเงี้ยอาอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบมันไม่ใช่แค่ยูกับไออ่ะเราก็แบบตายละแล้วยังไงเนี่ยแต่พอมันได้ทำไปอะค่ะแล้วพอมันเจอจุดในบทที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกอะแล้วก็พี่บอยด้วยที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันก็คือบทหนึ่งที่เอาจริงมันก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะคะ แล้วเราก็พอได้ทำแล้วทำได้เรารู้สึกเฮ้ยดีใจแบบที่ตัดสินใจเล่น
เรียกว่าเรื่องนี้รวมความ รสชาติแปลกใหม่สำหรับเราหมดเลยใช่ไหมพี่โด
สำหรับโดนัทนะก็รู้สึกว่ามัน โอเคเราก็เล่นมาพักหนึ่งแล้วใช่ป่ะคะมันบางทีมันก็จะต้องทำบทที่มันคล้ายๆเดิมบ้างอะไรอย่างเงี้ยเวลามันมีบทที่มัน challenge โดยเฉพาะเรื่องวัยบางทีมันก็จะมีความแบบทำดีไหมนะหรือไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทำแล้วรู้สึกว่าเอ้ยดีใจที่แบบได้เล่นดีใจที่เราแบบเฮ้ยมันเราไม่ได้ คือมันเหมือนความกังวลของเราอะ ในเรื่องบทบาทมันหมดไปตอนที่เฮ้ยเราเชื่อแล้วเราเป็นตัวละครตัวนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่ามันสนุกแล้วก็พอได้กลับมาทำงานกับเด็กๆอะค่ะมันก็เหมือนเราได้กลับไปในช่วงเวลาที่เราแบบ
จุดไฟจุดไฟ
<laughs> เป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีเรื่องแบบเข้าวงการใหม่ๆแล้วห้ามมีแฟนมีแฟนเล่าไม่ได้อะไรแบบเนี้ยพ่อแม่ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาคุยกันเป็นแบบเป็นเรื่องตลกหรือว่าเราก็จะแชร์ให้เด็กๆฟังเราโอ้โหแบบสมัยพวกพี่มันยากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย มันก็สนุกดีพอได้ทำงานกับเด็กๆมันก็ทำให้เราแบบ ยังเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ยังไม่แก่อะก็สนุกค่ะ
อ่ะให้พี่โดฝากเรื่องนี้หน่อยครับ
ก็อยากจะฝากให้ชมกันนะคะ Across the Sky ค่ะเรื่องนี้รับรองว่าโดนัทว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนโดนัทได้ดูแล้วก็รู้สึกแบบสนุกอ่ะแล้วมันมีอะไรให้เราติดตามแล้วก็มัน ความบันเทิงของมันก็แบบน่าจะถูกใจแฟนๆละครชาวไทยค่ะ
พี่โดครับถามถึง
ค่ะ ค่ะ
ที่ได้มาร่วมงานกับพี่บีม
<laughs> ก็ตัดไปอีกที่โปรเจกต์หนึ่ง
ครั้ง
15 ปีค่ะไม่ได้เล่นละครด้วยกันตั้งแต่พี่น้องสองเลือดค่ะก็พอดีมันก็มีจังหวะที่ จะได้เจอกันหลายทีแล้วเราแบบเหมือนเวลาหรือบทอะไรเงี้ยค่ะมันไม่ตรงกันนะคะแล้วก็พอดี โดนัทว่าตอนนี้พี่บีมเองก็มีครอบครัวแล้วก็โดนัทเองก็อยากทำอะไรที่มันสั้นอ่ะแล้วพอดีแบบพี่ชอตส่งเรื่องนี้มาให้แล้วอ่านเราก็คุยกันแหละว่าพอเขาคุยว่าอยากเล่นอยากให้เล่นกับพี่บีม พี่บีมก็โอเคอยากเล่นโดก็โอเคถ้าพี่บีมเล่นโดก็โอเค ก็เลยได้กลับมาทำด้วยกัน
อย่างพี่โดเองตัดสินใจอยู่นานไหมครับ
ไม่นานเลย <laughs> ใช่มันหนึ่งคือเราทำงานกับเพื่อนด้วยค่ะแล้วก็ ด้วยบทอะค่ะโดนัทว่า ตอน ที่โดนัทเล่นตอนที่อ่านอะรู้สึกว่ามันมี layer ที่เราไม่เคยทำ มาก่อน เราก็รู้สึกว่ามันมีมุมที่น่าสนใจของผู้หญิงที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงในแง่ของการเป็นภรรยาแล้วก็เป็นแม่แล้ววันหนึ่งเลือกที่จะเดินออกไปอ่ะส่วนใหญ่มันจะนำเสนอว่าผู้ชายใช่ไหมที่มีปัญหาอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้เขาเล่าว่าผู้หญิงมีปัญหาแล้วผู้ชายก็ต้อง ดูแลแล้วก็เราก็ผ่านช่วงเวลายากลำบากแต่ทีเนี้ยผู้หญิงก็เหมือนวันหนึ่งคิดได้อะก็กลับมาอะไรเงี้ยค่ะ พี่บีก็บอกว่า เขาชอบถ้าเขารู้สึกว่าเออทะเลาะกันน่าจะดีกว่า <laughs> น่าจะดีกว่าให้แบบเล่นรักกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้เริ่มถ่ายไปหรือยังคะหรือว่าแบบ
เออ ยังค่ะยังค่ะก็เพิ่งอยู่ในช่วงกำลังเนี่ยเริ่มคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบวงสรวงอะไรเงี้ย
แต่บทมันจะไม่ได้มีแบบ ความหวานความเลิฟซีนความ
มุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
โอ้ยรุ่นอย่างเราแล้วคนหนึ่งลูกสี่ไงอันนี้ก็แต่งงานแล้วด้วยนะว่า
หรือว่า
คือยังไม่เห็นบทนะคะก็แต่คิดว่ามันก็คงนำเสนอเรื่องราวของชีวิตคู่จริงๆอ่ะเออแล้วก็นั่นแหละด้านที่เฮ้ยถ้าสำหรับเรานะด้านที่ผู้หญิงมันมีปัญหาเออเราการเป็นครอบครัวเราต้องรับมือยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม พี่โดเองกดดันไหมครับก็อย่างที่ว่าแหละคนจับตามอง
ไม่กดดันเลยเมื่อวานนี้ก็ถามพี่บีมว่าแบบเออตอนออยท้องอ่ะหรือคลอดลูกอะไรเงี้ยเขาแบบ
เออ
<laughs> มีภาวะฮอร์โมนยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็ให้พี่บีมแชร์ให้ฟังว่าโอเคเขามีจังหวะที่เขาแบบ เออรู้สึกอะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่บีมก็มีเล่าให้ฟังเราก็แบบแต่เขาก็ไม่ได้ไป detail อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ให้เราเห็นภาพเพราะว่าหนึ่งเราไม่มีไม่ยังไม่มีลูกโอเคโดนัทเคยเห็นพี่สาว แล้วก็ตอนนี้ก็พยายามแบบเออเหมือนถามข้อมูลจากคนที่เคยมีท้องแล้วก็ มีฮอร์โมน
อืม
ถึงเขาเรียกว่าอะไรนะ อืมจำชื่อไม่ได้ว่ามันจะมีชื่อเรียกฮอร์โมนสำหรับคนวัยของภาวะของผู้หญิงที่หลังจากคลอดลูกอะค่ะอืม
เรียกว่าเรื่องที่คุยเปลี่ยนไปจะมาคุยกันเรื่องลูกเรื่องครอบครัวมากกว่าใช่ไหมพี่
เอ อใช่มันก็เป็นไปตามวัยอ่ะเมื่อวานนี้เจอกันก็
เออ
คุยเรื่องพี่บิมก็ถามว่าเออไปเรียนเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยโดนัทก็ถามเรื่อง <laughs> นั่นแหละลูกเป็นยังไงแล้วเขาก็เล่าว่าอ่ะลูกไม่สบายแล้วต้องจัดการยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเรื่องแบบเนี้ยแล้วเขาก็ถามเราเราจะมีลูกไหมมัน วัยมันเปลี่ยนแล้วอ่ะเออถ้าเมื่อ20ปีที่แล้วมันก็คงตอนนั้นยังเรียนไม่จบเนาะมันก็เออใช่แต่พอตอนนี้มันก็
เที่ยวไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
ไม่ โดนัทว่ามันทุกอย่างมันเป็นไปตามวัยของมันนะคะอืม
อ่ะแล้วถามถึงพี่โดล่ะครับลูกอ่ะ
เราจะ
ใกล้ยัง
เหมือนเดิมก็ยังรู้สึกว่า อืมอยู่สองคนเรารู้สึกเหมือนกันค่ะกับคุณตามก็คือรู้สึกว่าอยู่กันสองคนแล้วมัน happy กว่าเออที่แบบจะมีคนนึงอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยโดนัทไม่อยู่เดือนนึงเงี้ย ก็คิดถึงหมามากเราก็คิดแบบเอ้ยถ้าเรามีลูกแล้วเราต้องแบบห่างจากลูกแล้วจะทำยังไงอะไรเงี้ยเออทุกวันนี้มันก็เหมือน โอเคหมาเรายังโอเคไม่อยู่แบบแป๊บนึงนะเราก็กลับมาได้ไงแต่พอเป็นลูกอะมันเหมือนความรับผิดชอบนั้น มันตลอดไปอะค่ะเออ ก็ชอบเล่นกับเด็กนะคะแต่ก็ยังรู้สึกว่าเออแบบนี้มันก็ดีนะอืม
แสดงว่าอาจจะตกลงกันว่าอาจจะไม่มีเลย
ก็เดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวที่บ้านจะถาม <laughs> ที่บ้านก็มีถามบ้างค่ะว่าแบบอยากมีไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็สนุกกับงานแล้วก็
แสดงว่าที่บ้านมี
ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันบ้างมันก็ดีเพราะจริงๆแล้วตอนนั้นก็ยังทำงานคุณปามก็ยังแบบทำงานเยอะอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึก ถ้ามันก็คงต้องมีคนหนึ่งไม่ทำงานซึ่งมันก็น่าจะเป็นโดนัทใช่ปะ
เออ
ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
แสดงว่าเรายังไม่เห็นภาพ
เราอดใจไม่ได้ใช่ไหมคะที่เราจะแบบไม่ทำงานแล้วก็เป็นแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
ก็ ถามว่าเป็นแม่บ้านได้ไหมมันคงเป็นได้แต่ก็กลัวว่ามันจะเป็นภาพสามีเป็นแม่บ้านมากกว่า <laughs> กลัวว่าเราแบบ ตรงนั้นว่ามันก็ปล่อยเป็นดีกว่าตามธรรมชาติมันมีมันก็เดี๋ยวก็มีเอง
พี่โดเห็นภาพตัวเองแบบมีอุ้มท้องเลี้ยงลูกอะไรอย่างงี้ไหม
ก็ตอนนี้ก็ฝึกบ่อยมากค่ะในซีรีส์ที่เล่นอยู่ต่างๆก็ส่วนใหญ่
เออ
ก็เลยแบบ ก็เลยลองทำแล้วนะมัน ตรงนั้นยัง
แต่มันไม่เหมือนกันนะ
ตอนเราอินมากๆมันก็คล้ายๆนะ
แต่อินมากๆแล้วเปลี่ยนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่โดมันจะ
ก็ยังชอบเล่นกับลูกเพื่อน
อ่า
หรือลูกพี่สาวอย่างเงี้ยค่ะมากกว่า
แสดงว่าเรารู้สึกว่าเราชอบเล่นแต่เราอาจจะไม่ได้ชอบเลี้ยงว่าเลี้ยงได้ไม่ได้เรื่องหนึ่ง
อาจจะกังวลล่ะค่ะว่าระยะยาวอะว่าเขาจะยังไงแล้วความห่วงอะ ของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกวันนี้เราก็รู้สึกมันมีสิ่งที่ต้องแบบดูแลหลายเรื่องก็เลยเดี๋ยวก่อน
ก็คือยังไม่ฟันธง
ใช่ ได้อยู่40ยังมีได้ใช่ปะ
อีกสัก10 ปีอีกสัก10 ปี
<laughs> ใช่เดี๋ยวนี้พอเห็นผู้หญิงแบบว่าท้องกันตอนที่แบบอายุเยอะขึ้นเราก็รู้สึกมันเป็นไปได้นะ
โอเคค่ะพี่โดขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ